วันว่างๆสบายๆในสุดสัปดาห์ที่มีเวลาแค่ สอง วัน หนึ่ง คืนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพวกเราไปJourneyมาจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชิลๆริมทะเลกันนะฮะ กับที่นี่เลยครับ ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทริปนี้เราไม่ได้มากันแค่ สอง คนนะครับเพื่อนๆ เราพาเพื่อนใหม่มาด้วยกับเจ้านี่เลยครับสกูตเตอร์ไฟฟ้า Ninebot F ยี่สิบ เอ ที่พวกเราจะเอาไว้ขี่พาเพื่อนๆไปเที่ยวกันในทริปนี้ครับ ตามพวกเรามาเลยครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ พบกับก๊อฟกับพี่คริสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันอีกแล้ว แต่วันนี้นะเราไม่ได้ไปแค่สองคนนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราสองคนมีของเล่นใหม่ และของเล่นใหม่ที่ว่าก็คือสกูตเตอร์ Ninebot F ยี่สิบ เอ เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยววันนี้นะเพื่อนๆเราจะไปกันที่
ปราณบุร
ปราณบุรีโอีเคไปกันเถอะตอนนี้สายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันเลยที่ปราณบุรีแล้วกันนะ
ใช่ ไปเจอกันที่นู่นเลย บ๊ายบาย
ออกเดินทางกันชิวๆในช่วงสายๆของวันนะครับ เก็บสัมภาระขึ้นรถที่สำคัญเลยลืมไม่ได้นะครับ เจ้าเพื่อนใหม่ของเรานี่เอง เจ้าสกูตเตอร์ Ninebot F ยี่สิบ เอ นะครับ ยกขึ้นหลังรถเนี่ยได้อย่างสบายๆเลยนะครับเพื่อนๆ ด้วยน้ำหนักของเขาแค่ สิบสี่จุดห้า กิโลกรัมนะครับ ผู้หญิงอย่างครูก๊อฟเนี่ยก็ยกขึ้นลงรถได้อย่างสบายมากๆ จากบ้านที่นนทบุรีของพวกเรานะครับ ผมปักหมุดไปที่ตาลสามต้น ตำบลปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ใช้ถนนเส้นพระรามสองผ่านจังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม เข้าสู่จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ตามธรรมเนียมของพวกเราไปJourneyมานะครับ ก่อนที่จะไปเที่ยวเนี่ย พวกเราก็ต้องแวะหาก๋วยเตี๋ยวอะไรอร่อยๆกินกันซะก่อนครับ
ตอนนี้ก๊อฟกับพี่คริสเดินทางมาถึงจังหวัดเพชรบุรีแล้วค่ะเพื่อนๆต้องจอดแวะกลางทางแล้วเพราะไม่ไหวแล้วจริงๆหิวมาก
หิวมากๆเพื่อนๆ เหมือนเป็นในนี่เลยนะ เขาเรียกอะไรนะ ธรรมเนียมปฏิบัติ
ธรรมเนียมปฏิบัติเออ ที่เราจะต้องมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนที่เราจะไปจุดหมายปลายทางเออ
ต้องก๋วยเตี๋ยวด้วยนะเราสองคนเนี่ย
เราไม่เคยแวะกินข้าวเลยเนาะ
และเราจะต้องกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อ่า
แต่วันนี้ครูก๊อฟเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงสูตรเพชรบุรี
ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง ใช
ก็เลยแวะมาที่ร้านนี้ครับ
่ บังเอิญมาก คือเป็นร้านที่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงอยู่ในร้านเดียวกันเนาะ
อ่าใช่
ตรงเนี้ยเราอยู่กันที่สี่แยกเพชรโอสถ
ก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ยชื่อว่าร้านเจ๊แป๊ะ
เจ๊แป๊ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ๊แป๊ะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเพราะในร้านเขามีก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงด้วย
อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเราสั่งทั้งสองแบบเลยมาให้เพื่อนๆดูเนาะ
ได้
หิวมากแล้วไปเถอะมาแล้วเพื่อนๆ
น่ากินมากๆอื้อหือ
อืม เฮ้ยจะบอกว่าน้ำซุปหอมมาก นี่ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง แล้วก็อันนี้หมี่แห้งเนื้อของพี่คริส
อ่ะ
แล้วก็เกาเหลา
เกาเหลาของเราทั้งคู่
จะบอกว่าน้ำซุปหอมมาก ตอนนี้แบบท้องร้องมาก
อือหือ
ขอชิมเลยได้ไหมอ่ะ อืม น้ำซุปหอมดี
อืมเห็นบอกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงที่นี่จะไม่เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงราชบุรีนะ
ราชบุรีก๊อฟเขาใส่ไอเนี่ยกะหล่ำอ่ะ
อ่าเขาจะใส่คนละผักกันอ่า
อืม อืม หอมดี หอมดี เอ้ย เหมือนมีกลิ่นแบบเต้าหู้ยี้อ่อนๆ อืม ดี ลุยแล้วนะเพื่อนๆหิว
อร่อยไหม
อร่อย แต่ชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อมากกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง
ชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อมากกว่า
ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนี้โอเคเลยนะก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงมันจะแบบรสอ่อนๆหน่อยอะประมาณนั้นอะอ่ะ
อืม
แต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อคือดีอร่อย
ค่าเสียหายทั้งหมดประมาณ ไม่ใช่ประมาณ ค่าเสียหายทั้งหมดก็ร้อยเจ็ดสิบสองบาทเนาะ
ร้อยเจ็ดสิบสองบาท ชามละสี่สิบ
ก๋วยเตี๋ยวที่นี่ เออพิเศษห้าสิบเกาเหลาห้าสิบเนาะ
อ่ะต่อละห้าสิบใช่
เรากินกันไปคนละสองจานดูดูขอดูพุงหน่อยครับ
ชามเบาๆเบาๆดีอร่อยไป
เบาๆ มาเดินทางกันต่อดีกว่าครับเมื่อนะเป้าหมายต่อไปของเราคือจุดหมายปลายทางเลยนั่นก็คือ
ติดตาม ที่โรงแรม
ตาลสามต้นนะ ที่ ปราณบุรี
ใหญ่
ลุยลุย อิ่มกันแล้วนะครับ ก็เดินทางกันต่อเลยครับเพื่อนๆ เป้าหมายของพวกเราในทริปนี้นะครับ อยู่ที่ถนนเลียบหาดปากน้ำปราณบุรีนะครับ ถนนเลียบหาดปากน้ำปราณบุรีเนี่ยเป็นถนนเลียบหาดแบบสองเลนนะครับ ที่มีระยะทางยาวมากๆนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรเห็นจะได้นะครับเพื่อนๆ แต่ที่ทำให้ที่นี่นะครับน่าสนใจแล้วก็น่าเที่ยวนั่นก็เพราะว่าถนนแห่งนี้นะครับเพื่อนๆเขาทั้งสวยแล้วก็สงบบรรยากาศเนี่ยมีคนบอกว่าเป็นไมอามี่ปากน้ำปราณเลยนะครับ และที่พวกเราอยากมานั่นก็เพราะว่าถนนเลียบหาดแห่งนี้ครับเพื่อนๆ เขาได้ทำเลนจักรยานเลนสำหรับคนเล่นสเก็ตบอร์ด แล้วก็เลนสำหรับการขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าเอาไว้ด้วยนะครับ คู่กับฟุตบาทเลยครับเพื่อนๆ เราสามารถขี่จักรยานหรือเล่นสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยขับชมความงามของทะเลที่นี่ได้แบบชิลๆเลย ไม่นับรวมว่าที่พักริมทะเลแถบๆนี้นะครับยังราคาถูกมากๆอีกด้วยครับเพื่อนๆ
ตอนนี้ก๊อฟกับพี่คิดพาเพื่อนๆมาถึงโรงแรมกันแล้วนะ วันนี้ที่เราจองไว้ก็นี่เลย Golden Pine Beach Resort เป็นโรงแรมติดริมทะเลแบบนี้เลยที่นี่น่ารัก
จองมาในราคาไม่ถึง
ไม่ถึงพันอ่ะ
หนึ่งพัน เก้าร้อย กว่าบาทนะครับเพื่อนๆอ่าแต่ว่า เก้าร้อย กว่าบาทคือไม่มีอาหารเช้านะ
อ่ะใช่แต่ว่า
บอกไว้ก่อนนะครับเออ
เราก็หาแถวนี้ได้
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปตะเวนกินกันอยู่แล้วเนาะไปหาอะไรกินกันอยู่แล้ว
อ่า
เรารู้เราสืบมาว่าหน้าโรงแรมเนี่ยเขาจะมีแบบของขายเยอะเลยเออ
ใช่ ของกินเป็นเหมือนสตรีทฟู้ดอะไรอย่างงี้อ่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวเราเข้าที่พักกันก่อนที่ Golden Pine Beach Resort เนี่ยเขาไม่สามารถแบบว่าเข้าที่พักทางด้านหน้าได้นะเพื่อนๆเราจะต้องอ้อมไปด้านหลังตรงนู้นเนาะอ่ะ
ใช่ใช่ ไปจอดด้านหลังแต่ด้านหน้าติดทะเล
แล้วก็ ใช่แล้วก็ตัว front ที่สำหรับเช็คอินก็จะอยู่ด้านหลังเหมือนกันโอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าที่พักกันดีกว่านะครับ
อยู่ด้านหลังอ่ะ เดี๋ยวเราจะอยู่กันที่นี่สองวันหนึ่งคืนนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวพอเราเอารถเข้าไปจอดเช็คอินอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะเอาเจ้าสกูตเตอร์เนี่ยแหละพามาพาเพื่อนๆมาล่อนกันแถวๆนี้นะ
ใช้เจ้าสกูตเตอร์ไอตัว Ninebot เนี่ยไปดูว่า
ใช่
ชายหาดเขาเรียกนะถนนเรียบริมทะเลที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเนี่ย
ถนนใช่ ใช่ เขาว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันยาวแค่ไหน เจ้า ninebot เราจะเป็นยังไงบ้าง
แล้ว ใช่แล้วมันจะมีที่เที่ยวอะไรบ้างเนอะเดี๋ยวพาไปกินกาแฟคาเฟ่ชิคๆสักหน่อยอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ อะไรอย่างนี้แต่เท่าที่ดูอ่ะ ทางเขาทำดีอยู่นะ ninebot เราวิ่งได้สบายเลยเนี่ย
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนดีกว่าฮะอย่างงี้
นี่ อ่ะไปะเดี๋ยวจะได้ ninebot ออกมาล่อนแล้วเราเช็คอินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ได้เวลาพาเจ้า ninebot ออกไปซิ่งแล้ว
นี่เอาให้ดูว่า ninebot เนี่ยมันเข้ากับรถได้แค่ไหนนี่นะเพื่อนๆ
นี่ คันแค่นี้เอง
เออนี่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 สบายสบายยังเหลือที่ไว้ให้ใส่ของเนาะ
ใช
อื่ มนี่ถ้าเราแบบว่าทำ rack ติดข้างหลังได้นะเพื่อนๆไว้ท้ายได้นะจะดีมากเลย
สบายเลยข้างในนี้เราก็จะไว้ของได้
อ่ะ อ่ะโชว์อ่ะโชว์ครูก๊อฟจะโชว์การยกลงให้ดูนะฮะดูว่าหนักแค่ไหนนี่ไง
อืม
ผู้หญิงก็ยกได้เอาขาตั้งลงแล้วก็วางไว้อย่างนี้เลยนะ
แค่นี้เอง
เพื่อนๆจะเห็นนี่ให้ดูครับตรงนี้มันเป็นทรายเป็นแบบดินแบบเหมือนพื้นวิบากอะเนาะแต่ว่าเจ้า
หิน
ninebot มันก็
ลุยได้
หายห่วงนะครับเพราะว่ามันเป็นล้อสูบลมเหมือนล้อรถธรรมดาเลยเป็นล้อที่แบบวิ่งทางอย่างนี้ได้สบายอ่ะเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวให้ครูก๊อฟเขาโชว์
ลอง
พูดถึงเจ้า Ninebot เอฟ ยี่สิบ เอ นะครับ Ninebot เอฟ ยี่สิบ เอ เนี่ยเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าจากแบรนด์ segway ของอเมริกานะครับถือเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าแบรนด์ต้นๆของโลกและเรื่องความแข็งแรงเนี่ยได้มาตรฐานสูงมากๆนะครับและ segway ninebot เนี่ยเขายังมีศูนย์บริการแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยด้วยนะครับโดยมีศูนย์บริการอยู่ที่ monowheel เอช คิว สนามโกคาร์ทไฟฟ้าซอยจุฬายี่สิบแปด ครับเมื่อมีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็สามารถเข้าศูนย์ได้เลยแถมเขายังรับประกันมอเตอร์ตั้งสองปีเนี่ยแล้วก็รับประกันแบตเตอรี่อีกหนึ่งปีเลยนะครับเพื่อนๆเรียกว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับที่พวกเราซื้อแบรนด์นี้มาเล่น Ninebot เอฟ ยี่สิบ เอ ของพวกเรานะครับถือเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับเพื่อนๆและเป็นรุ่นเล็กที่สุดของตระกูลนี้คือเรียกง่ายๆว่าเขายังมี เอฟ สามสิบ แล้วก็ เอฟ สี่สิบ อีกสองรุ่นนะครับที่แรงกว่าให้เราเลือกเล่นนะครับถ้าเพื่อนๆจะสนใจนะเจ้า เอฟ ยี่สิบ เอ ของพวกเรานะครับเวลาพับแล้วเนี่ยจะมีขนาดที่กระทัดรัดมากๆพกพาไปไหนสะดวกจริงๆนะครับแถมล้อของเขาเนี่ยก็ยังเป็นล้อลมขนาดสิบนิ้วที่มีโครงสร้างที่หนาเป็นพิเศษนะครับมีดอกยางที่ทนต่อการสึกหรอได้เป็นอย่างดีสามารถลุยบนทางขรุขระหรือว่าทางวิบากได้อย่างสบายๆเลยแต่เวลาเจอน้ำนะครับก็รีดน้ำได้ดีช่วยป้องกันการลื่นจากถนนเปียกๆได้อีกด้วยเราขี่กันมาได้แบบว่า
ไกลเลยนะ เออ
คือก๊อฟอะเขาเปิดดูแล้วเขาเจอคาเฟ่สวยๆใช่ไหมเขาก็เลยชวนขี่มาเฮ้ย
อยากมาถ่ายรูป
นี่ประมาณ สามสี่ โลแล้วตอนเนี้ยมันเหลือแต่เลนจักรยานแล้วนะก็คือมันสุดกับ
อ่าอ่าใช่
เขาเรียกอะไรสุด beach ไอ้นี่แล้วอะเออ
สุดที่เป็นทางฟุตบาท
เออ beach road อะเออสุด
เนาะอ่า แล้วตรงนี้มันจะเป็นเหมือนพวกรีสอร์ทอะไรเงี้ย เขาก็เลยจะเป็นถนนแบบเลนจักรยานแต่ก็ดีเขาก็มีเลนจักรยานให้อีกอะเนาะเออ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นถนน เออ เลนเลนใหญ่นะเลนใหญ่นะบอกก่อนเออ
คือที่นี่ขี่ง่ายมากเนาะ
มาขี่ต่อ
ใช่
ไปฮะไปฮะ
ไปคาเฟ่น่าจะ
ชื่อคาเฟ่ว่าอะไรนะ
น่าจะใกล้แล้วนะ
ชื่อว่าอะไรไม่รู้อะ
เดี๋ยวพาไปดู
คือเรามือใหม่เนาะเราก็ไม่ค่อยกล้าออกถนนเนาะเอาพูดจริงๆ
ใช่
เออ
แต่ที่นี่มันดีตรงที่มันมีเลนไว้ให้เลยอะเนาะ
อ่าใช่มันเป็นเลนแบบเลนจักรยานเลนในนี่เลยนะ
ใช่ นี่ไงถึงแล้ว
เอ้
เดมี่อะ
เดมี่คอนเซปต์
อ่าฮะ
อ่าถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าเดมี่คาเฟ่คอนเซปต์สวยไหม
ใช่ นี่
สวยมากเลยนะ
ข้างนอกดูแบบอันนี้นะ แต่ต้องไปดูข้างใน ข้างในสวยมากเลย
อืม
นี่ร้านน่ารักมากเพื่อนๆเฮ้ยดูดิ เฮ้ยมันมีทั้งแบบว่าในร้านแล้วก็นั่งกินนอกร้านได้ด้วยนะ ไปดูเมนูกันปะ
เฮ้ยเขามีข้าวแกงกะหรี่ด้วยอ่ะ
อ๋อเออใช
น่ากินอ่ะ
่
แล้วก็มีข้าวหน้าปลาไหลด้วย
อ๋อคือมีอาหารด้วย เออเฮ้ยก็ครบเลยเนาะ
อ๋อ
อาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่นี่
โอ้คาเฟ่ที่พวกเราพาเพื่อนๆแวะมาวันนี้นะครับชื่อว่า Demi Beach Concept ครับเพื่อนๆเป็นคาเฟ่ริมหาดสไตล์มินิมอลมินิมอลน่ารักน่ารักนะครับลักษณะของร้านเนี่ยเวลาที่เรามาถึงเนี่ยก็จะเห็นเป็นตู้คอนเทนเนอร์สีขาวๆวางซ้อนๆกันโดยที่ Demi Beach Concept นะครับเขาจะมีชั้นล่างเนี่ยเป็นคาเฟ่สำหรับขายเครื่องดื่มชากาแฟแล้วก็เบเกอรี่รวมถึงอาหารญี่ปุ่นด้วยส่วนชั้นบนเนี่ยเขาจะเป็นห้องพักแบบส่วนตัวนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยห้องพักเขาจะมีแค่ห้องเดียวเท่านั้นครับเรียกว่า private มากๆด้านในเนี่ยเมื่อเดินเข้าไปนะครับก็จะเป็นที่นั่งแบบเคาน์เตอร์บาร์นะครับเดินออกมาอีกหน่อยเนี่ยก็จะเป็นที่นั่งริมชายหาดเก๋ๆแล้วก็เป็นจุดสำหรับถ่ายรูปสวยๆเพียบเลยครับเพื่อนๆใครที่มาปากน้ำปราณบุรีเนี่ยแวะมานั่งจิบกาแฟมาสัมผัสบรรยากาศริมทะเลแบบพวกเราก็ได้นะครับ
ถึงแล้วตาลสามต้นนี่ไง เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของตรงปากน้ำปราณไหม
<laughs> ใช่ใครมาก็เนี่ยมาถ่ายรูปตรงนี้หมดเลยนะ
ใช่ไหม ต้องมาตรงนี้เช็คอินจะได้ถือว่าถึงแล้ว
ใช่เนี่ยตรงนี้คือถึงแล้วปากน้ำปราณ
ใช่
<laughs>
เราขี่สกูตเตอร์จากโรงแรมมาห้านาทีเองไม่ถึงห้านาทีด้วยเนาะ
ใช่ครับอืม
เออแป๊บเดียวเองอะ
ระหว่างทางของขายเพียบเลยนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะเพื่อนๆนะ
ดีอะ ใช่เดี๋ยวเราจะซื้อของกินกลับไปโรงแรม
ตอนนี้เดี๋ยว ขออนุญาตแบบแวะถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนอืมทะเลปากน้ำปราณอ่ะจริงๆเขาห้ามลงเล่นน้ำเนาะเหมือนจะห้ามลงเล่นน้ำแต่ว่าวันนี้น้ำมันลดก็เห็นมีคนเล่นกันอยู่นะ
อืม คนก็ลงเล่นน้ำกันนะ แต่ชอบมันสงบดีอะ
เงียบ
เงียบสงบแล้วสวยดีด้วย
โรงแรมไม่แพงนะเพื่อนๆที่แถวเนี้ยเนาะอืมโรงแรมแบบว่าราคาย่อมเยานะเออ
ดีอะ ใช่ เมื่อกี้ที่เรา ขี่สกูตเตอร์มาเรื่อยๆก็โรงแรมตลอดแถบเลยเนาะที่เป็นริมทะเลอ่ะอืม
ใช่ แล้วก็แบบว่างๆนะเพื่อนๆนะ
ใช
ไม่ไม่ไม่แน่นไม่หนาแน่นรถก็แบบว่า
่ อืม
เบาบางนะครับ มันเหมาะกับการพักผ่อนนะเนี่ย
มาก
นั่งกินไอติมกันแล้วก็เขานั่งกินไอติมกันเห็นปะ
ใช่
แล้วก็มานั่งถ่ายรูปนะ
ชิลมากเลยอะบรรยากาศโคตรดีเลยไม่วุ่นวายดีอะ
ดีดี เนี่ยใครแบบว่าชอบสเก็ตชอบอะไรอย่างมาไถได้นะเนี่ยเพื่อนๆดูดิ
ใช่จักรยานสเก็ตสกูตเตอร์เนาะเออเนี่ยมาได้เลย
ตลอดทางอ่ะ สบายมากๆเลย
<laughs> ชอบก๊อฟชอบชอบไอ้นี่ด้วยไม่เหนื่อยไม่ต้องมานั่งปั่นเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอย่างงี้อันนี้ยืนเฉยๆ
<laughs> ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป เดินเหมือนจะบอกว่าอะไร walking street เล็กๆ ของปากน้ำปราณเนาะ
อ่า ใช่ใช่
ซึ่งจะอยู่บนถนนนี้แหละ อยู่ข้างหน้าโรงแรมที่เราพักเลยนะ
ถัดมาจากข้างหน้านิดนึง
เอออยู่หน้าโรงแรมที่เราพักเลยก็เดี๋ยว่เราจะขี่เจ้านี่ไปซื้อของกลับเข้าไปกินในโรงแรมกันเนาะเพราะว่า
ใช ถูก
วันนี้เราจะไม่ออกไปไหนไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเนาะเราจะอยู่กันแถวนี้แล้วก็ขี่เจ้าไอ้ Ninebot เนี่ยเล่นเออ
อืม ใช่ ไอเนี่ย ขี่เล่นเจ้า Ninebot ของก๊อฟตอนนี้ชอบเป็นลูกรักไปแล้วจะเอาไปด้วยทุกทริปเลย
<laughs>
<laughs> เอาเต็นท์ออกเอา Ninebot ไป <laughs>
เอาเต็นท์ <laughs> บรรยากาศของถนนเรียบหาดปากน้ำปราณเนี่ยชิลสุดๆไปเลยครับเพื่อนๆที่ถนนเรียบหาดแห่งนี้นะครับเขามีจุดเช็คอินประจำถนนด้วยนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือต้นตาลสามต้นที่ตั้งโดดเดี่ยวอยู่บนฟุตบาทดูแปลกตามากๆใครที่มาที่นี่นะครับเขาก็มักจะมาแวะถ่ายรูปเช็คอินกันทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆตลอดเส้นทางบนถนนเรียบหาดปากน้ำปราณนะครับในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นถนนที่ติดกับชายหาดเลยโดยอีกฝั่งของถนนเนี่ยก็จะเป็นโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารนะครับฝั่งที่ติดกับชายหาดนะครับนอกจากจะมีเลนจักรยานให้เราขี่จักรยานเล่นขี่สกูตเตอร์เล่นแล้วนะครับก็ยังมีจุดให้นั่งเล่นเหมือนเป็นสวนหย่อมเหมือนเป็นสวนสาธารณะย่อมๆอยู่เป็นระยะระยะนะครับและด้วยความยาวของถนนเส้นนี้นะครับที่เขายาวถึงสิบสองกิโลเมตรเนี่ยทำให้พวกเราเนี่ยสามารถขี่เจ้า Ninebot F ยี่สิบ เอ ของพวกเรานะครับเที่ยวชมถนนเส้นนี้ได้เกือบจะทั้งเส้นเลยครับนั่นก็เพราะว่า Ninebot F ยี่สิบ เอ ของพวกเราเนี่ยเขาขับได้ไกลถึงยี่สิบกิโลเมตรนะครับแถมทำความเร็วสูงสุดได้ถึงยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยซึ่งก็เร็วมากๆแล้วนะครับสำหรับพวกเราเราก็เลยขับขี่ได้แบบไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่ามันจะอันตรายหรือขับขับไปแล้วแบตมันจะหมดนะครับชิลสุดๆไปเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องไปหาทางอันนี้ก่อนนะติดแหลกเอา Ninebot แขวนไว้ข้างหลังก่อนนะ
นั่นเด เฮ้ยแต่มันเบานะเพื่อนๆอันนี้ก๊อฟยกได้นะ
เออ อ่า
ใช่ก๊อฟยกขึ้นรถได้
ถามว่าคือมันยกนานๆนะเพื่อนๆอันนี้ต้องยอมรับตรงๆว่ามันยกนานๆนะยกไม่ได้หรอกนะหมายถึงว่าเพื่อนๆจะยก
อาจจะหมายถึงยกขึ้นยกลงรถอะก๊อฟยกได้
อ่าแต่ยกขึ้นลงลงรถโอเค
ใช่
อารมณ์แบบถ้ายกขึ้นสะพานลอยเหนื่อย
อ่ะอันนั้นเหนื่อยอยู่ใช่
อันนั้นเหนื่อยอ่ะเพราะว่ามัน สิบสี่จุดห้า กิโลแต่ถือเป็นสกูตเตอร์ที่เบาแล้วนะ
อืมอืม ถูก
เบามากๆแล้วนะครับเนาะอืมใช่
รุ่นตัวเล็กแล้วอืม เล่าให้ฟังเพื่อนๆเจ้า Ninebot เวลาออกตัวใช่ปะก็คือเพื่อนๆก็จะต้องแบบเข็นใช่ไหมเข็นไปหน่อยนึงแล้วก็เนี่ยตรงนี้เป็นเหมือนคันเร่งอะเนาะ
ใช่มันไม่สามารถแบบว่ากดคันเร่งแล้วไปได้เลยนะไม่ไม่ไม่เนี่ย
กดตรงนี้ อ่าใช่ต้องเหมือนแบบสตาร์ทด้วยขาก่อนอะ
อ่ะทำให้ดูเด็
อ่าขาตั้งขึ้นก่อน
อ่า
เนี่ย
อ่ะก็ต้องสตาร์ทด้วยการแบบเข็นไปก่อนแล้วก็แล้วก็กด
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็กด
มันถึงจะไปแบบนี้อ่าอันเนี้ยเป็นโหมด eco แน่ๆเพราะว่าไปแบบ smooth มากๆเลย <laughs> กูกอฟเขากลับรถไม่เก่ง <laughs> ต้องเอาขาลง พอเราเอาขาลงปุ๊บมันก็ดับแล้วนะ
นี่ ใช่ใช่
เพื่อนๆต้องเข็นใหม่อีกรอบนะ แต่ถ้าสมมติว่าคนที่แบบว่าหมุนเก่งๆอ่ะเขาก็เขาก็หมุนได้
ถูก อ่าที่ตีวงได้เออ
เพราะมันตีวงได้แคบมาก ใช
ใช่ แต่ก๊อฟอะตีไม่ได้เอง
่ <laughs>
จริงๆก็ได้แต่กลัวล้มก็เลยต้องเอาขาลง
นี่กลัวลง
อย่ามา
ส่วนข้างนี้ก็เป็นเบรกอ่าให้ดู
ใช่ นี่
อ่าตัวนี้เป็นเบรกนะ
เฮ้ยเบรกดีมากคือเบรกแบบตึกเลยอะ
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นดิสเบรกไง
อ่า
เป็นแทบจะเป็นตัวเดียวเลยเพื่อนๆที่เป็นดิสเบรกนะเออซึ่งตัวนี้มันคือเบรกหน้าหลังด้านหน้าก็คือเบรกแบบใช้ดิจิตอลอ่ะเนาะใช้คำสั่งในการเบรกแต่ด้านหลังเนี่ยครับเป็นดิสเบรกเลยนี่เหมือนมอเตอร์ไซค์เลย
เนี่ย เห็นป่ะหยุดเลยอะอ๋อ อืม
สวยมาก
เหลือเกิน
เจ๋งอ่ะ
เหลือเกิน
เออแล้วเบรกเนี่ยตั้งได้ด้วยนะถ้าเพื่อนๆเป็นเด็กหรือแบบว่ามีลูกอะไรเงี้ยก็คือให้เขาเบรกนุ่มๆหน่อยแต่ถ้าสมมติผู้ใหญ่ที่เขาอยากเบรกแบบว่าเขาเรียกว่าเบรกแบบสไลด์ได้ที่รัก
อันนี้ก๊อฟไม่รู้เรื่องเลย อ๋อ จึกๆอ่าอ่า
เบรกแบบ drift ได้อะไรเงี้ยเขาก็สามารถตั้งให้มันเบรกหนึบๆได้เออ
จะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะ ถ้าก๊อฟขี่ได้ใครก็ขี่ได้เพื่อนๆ
<laughs>
วัดจากก๊อฟได้เลยจริง
ก็เหมาะกับประมาณเด็กอายุสิบสองขึ้นอ่ะตัวเนี้ยนะครับเทียบกับอายุครูกอฟเขาอะครับ
ๆเออ เฮ้ย เกินไป
<laughs> เออติงตองติงตองอย่างงี้ได้
เออแต่มันขี่ง่ายขี่ง่ายนี่
ขี่ง่ายขี่ง่ายจริงขี่ง่ายจริง
มันมีนี่ด้วยนะเมื่อมีไฟ เธอของใหม่ขออวดหน่อย
อ่ะ กดทีนึงเขาก็เป็นไฟก็ก็คือสามารถแบบว่าขี่กลางคืนได้
นี่ นี่ นิดนึงอ่ะตอนกลางคืนเออพอให้แสงสว่าง
อ่าข้างหลังเขาก็จะมีไฟกระพริบแดงเวลาเบรกได้นะอ่ะที่เราลองกดเบรกให้ดูเด็กเขาก็จะกระพริบอย่างนี้ครับเพื่อนๆใช่
อ่ะ นี่เอ้าเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลางคืนกลางคืนก็ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะเขามีไฟอยู่นะครับ
อืมเห็นเพื่อนจะเห็นทำไมพูดเยอะ เพิ่งไปซื้อมากำลังเห่อ
กำลังมันนะกำลังมันชอบชอบ
<laughs> กำลังมันช่วงนี้เล่นทุกวันเลย จะบอกตอนว่าตอนแรกที่พี่คิดพาไปซื้อ ก็เฉยๆมากๆ รู้สึกว่าแบบ
เฮ้ย
ซื้อทำไมอะไรเงี้ย ก็เลยบอกพี่คิดว่าแบบซื้อตามคนอื่นเขาฮิตกันเห็นเขาแบบเทรนก็อยากซื้อบ้างเงี้ย เออแต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว เฮ้ยมันดี เพราะว่าตอนวันที่ลงไปซื้ออะพี่คิดลองแต่ก็ไม่ได้ลอง
อืม
ก็เลยไม่ได้แบบมี feel อะไรเพิ่งจะมาลองเนี่ย เมื่อไม่กี่วันตอนได้ของนี่แหละ
นะดูดูดูครับตัวนี้มันเป็นยางแบบยางวิบากนะเพื่อนคือเป็นยางลมยางเหมือนรถมอเตอร์ไซค์อะครับทั่วไปเนาะอ่าถ้าเพื่อนๆจะเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอื่นๆอ่ะบางทีมันจะเป็นยางตันครับเป็นยางตันที่เป็นยางแข็งเลยคือไม่ต้องเติมลม
อ๋อ
อ๋อแต่พอยางแบบนี้ข้อดีก็คือมันสามารถแบบขึ้นทางวิบากเวลาเราวิ่งในหมู่บ้านอ่ะแล้วเราเจอลูกระนาดอ่ะเออไอ้พวกนี้มันก็ขึ้นได้สบายๆแล้วมันก็จะรู้สึกแบบนุ่มนวลอะไรอย่างนี้นะครับ
ที่มีลูกระนาด เออเออใช่ ใช่ก๊อฟไปลองในหมู่บ้านมาแล้ว หมู่บ้านก๊อฟลูกระนาดเยอะ
อืม
รอด อันนี้รอดลองแล้ว
แล้วแบตของเขาเป็นแบตลิเธียมนะเป็นแบตลิเธียมไอออนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเบาครับซึ่งมันจะทำให้ทั้งเบาแล้วก็ทนแล้วตัวเนี้ยเวลาเราชาร์จอะเห็นป่ะเมื่อวานเราชาร์จทั้งคืน
อ่า เออ
มันไฟมันจะตัดเองเราไม่ต้องกลัวว่าเออไฟมันจะไหม้มันจะอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่ามันจะเป็นระบบแบบว่า safety ของเขาอะครับมันจะตัดเองเลยอัตโนมัติเลย
อืม
เมื่อเวลาที่เราแบบชาร์จนานๆเนาะอีกอย่างหนึ่งรู้ป่ะมันควบคุมด้วยแอปพลิเคชันได้ด้วยนะในแอปพลิเคชันก็สามารถควบคุมแบบว่าให้มันวิ่ง สิบห้า กิโลเมตรตลอดเหมือน cruise control อะไรแบบนี้แล้วก็สามารถล็อกสมมุติว่าเราจะเนี่ยจอดไว้ค้างๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเดินไปซื้อของกันใช่ป่ะเราก็จะล็อกมันได้เลย
อ๋อ อา เออ อันนี้เห็นอยู่
ก็คือใครจะขโมยเขาก็คือเขายกไปอย่างเดียวแต่ว่าล้อมันจะไม่มีทางหมุนแล้วเพราะว่าเราล็อกจากแอปพลิเคชัน
เอาไปไม่ได้อา อ๋อ เขาอ่านเจอรู้แต่ว่าอะไรมันบันทึกเส้นทางในที่เราวิ่งด้วย
อ่าบันทึกเส้นทาง มันจะบอกตลอดเลยว่ารถคันนี้วิ่งไปแล้วกี่กิโลในแอปอะครับเพราะฉะนั้นเวลาขายเราก็สามารถแบบ
อ่า เช็คได้
เช็คได้ให้คนอื่นดูว่าเออวิ่งไปเท่านี้เท่านี้เท่านี้
เฮ้ย เหมือนเวลาขายรถเลยอะ
อ่าดีมากๆเลยฮะเพื่อนๆ
นี่แหละ คือเหตุผลที่เราซื้อเจ้าตัวนี้ อันนี้เราก็เทียบกันหลายหลายอันเนาะ หลายอันหลายแบบ แต่ก็ตัดสินใจเลือกตัวนี้
ป่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไป
ตลาดเหรอ
ตลาดดีกว่านะฮะ
ไป นี่ กลับรถก่อน <laughs> เรามาถึงตรงถนนคนเดินปากน้ำปราณแล้วเพื่อนๆ ไม่รู้เรียกว่าอะไร ขอเรียกถนนคนเดินไปก่อนแล้วกัน มันมีของขายริมถนนตรงนี้เยอะเลย
เออป่ะ
เดี๋ยวไปเลือกดูก่อน
เยอะมาก ดีนะเราเข็นเอ่อขี่รถมาสบายเลย
ใช่ ไม่ต้องเดินไกลเลย
นี่ก็จะมีร้านพี่เขาขายยำนะ
อุ้ยยำ
ยำรสเด็ดแล้วก็เป็น
โหโดน
เป็นยำทะเล
โดนยำหอยนางรมแน่เลยอะ
มีแบบ ยำไข่ชายชั่ว
อ๋อ แมงดาเหรอ
แมงดา
<laughs> เฮ้ย มีส้มตำด้วยอะ
อันนี้เป็นไก่เกาหลีโดนแล้วล่ะอันนี้ต้องโดนแล้วล่ะ
ไก่เกาหลี อันนี้ของเธอ
เดี๋ยวแต่ขากลับโดนมาโดนนะฮะไก่ทอดเกาหลี
ใช่ ยำแหนม เฮ้ย ของกินเยอะอันเนี้ย เฮ้ย ร้านนี้น่าโดน ทั้งหอยนางรม ทั้งแซลมอนดองเลย
แต่เดี๋ยวเราจะเดินไปสุดก่อนแล้วค่อยเดินกลับมานะ
ใช่ยังค่อยกลับมา เฮ้ย มีสาหร่ายด้วย ได้แน่นอน เพื่อนๆ มีหมูกระทะด้วยนี่
โอ้โห หมูกระทะปาปุ
<laughs> ก็คือสั่งหมูกระทะอันเนี้ย แล้วก็ไปนั่งกินตรงนู้นฝั่งนู้นที่เป็นริมทะเลโอ้ย
อุตส่าห์มาทะเลยังไม่พ้นหมูกระทะอีก
หมูกระทะปาปุ โอ้ย สั่งส้มตำไปกินก็ได้ ของกินเยอะมาก
ของกินเยอะมา กเขาบอกเลยว่าใครนอนแถวนี้นะโรงแรมที่เรานอนนะนี่คือหน้าโรงแรมเลย
ส่วนใหญ่เป็นของโปรดก๊อฟนะ ใช่
นี่กุ้งเผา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 
อุ้ยกุ้ง อุ้ยปูเขาแกะแล้วด้วยอ่ะ
โอ้โห เมื่อกี้มันเป็นล็อกหนึ่งนะเพื่อนๆตรงนู้นเนาะ
ใช่เวิร์งแรก
ตรงนู้นอยู่ประมาณสักแบบเอ่อร้อยสองร้อยเมตรเนาะแล้วก็จะเนี่ยเรากำลังจะเดินไปอีกล็อกหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยถึงแล้ว
ล็อกนี้จะยาวหน่อย
ตรงนี้จะยาวเป็นกิโลเลยครับของขายเยอะนะพูดถึงแล้ววันนี้นะเรามาวันธรรมดาด้วยนะเพื่อนๆเราไม่ได้มาวันเสาร์อาทิตย์นะ
พักแถวนี้นี่คือ ใช่ยังคึกคักแบบนี้เลยเนาะ
อืม
เพียบเลยของกินไม่ต้องออกไปไหนไกลเลยอะ
อืม
เฮ้ยมีแซลมอนดองอีกแล้ว มีแซลมอนตั้งหลายร้านเนี่ย
โอ้โหเธอนี่มานี่ยังไม่พ้นแซลมอนดองเลย
<laughs> อ้าวทะเลทะเล
ทะเลทะเลเกี่ยวอะไรกับแซลมอนดอง
เออ <laughs> มันเป็นปลา
อ่านี่ก็เป็นหมูจุ่ม
อันนี้หมูกระทะหมูจุ่ม
ปาปูอีกแล้ว
หมูกระ หมูกระทะก็มีหลายร้านนะเพื่อนๆเลือกได้เลยส้มตำยำหมูกระทะมีเยอะมากเดินเลือกชมกันก่อนได้เลย
อืม มีหอยทอดด้วยเมื่อกี้อยากกินเลยอ่ะ
ใช่หอยทอดน่ากินเนาะกุ้งอบวุ้นเส้นก็น่ากินอ่ะ
เออน่ากินละ หอยทอดไม่ใส่หอยครับพี่จานหนึ่ง <laughs> เขาจะด่าเราไหมครับผม
ไม่ได้ ไม่ได้กวนนะเนี่ย
ไม่ได้กลัวนะเรากินอย่างนี้จริงๆหอยทอดใส่หอยสามตัว
แต่ เรากินแบบนี้ชอบกินแป้ง <laughs> เราไม่เน้นหอย
เน้นแป้ง
เออเอ้ยมีซูชิ
อันนี้อะไรจับหลักครับปลาจับหลักปลาจับหลัก
จับหลังเหมือนทอดมันนะ
แล้วก็มีซูชิ หอยนางรมทรงเครื่องอีกแล้วครับผม
เฮ้ย ยังไงวันนี้ต้องโดนให้ได้โอ้ยาวมากเพื่อนๆไม่ไม่ต้องรีบตัดสินใจนะเดินเลือกไปก่อนมีหลายร้านมาก
ชุดละห้าสิบเองอ่ะ อ่ะเหลือประมาณสี่ห้าร้านก็จะหมดแล้วครับเพื่อนๆ
นี่อะไร อ่าใกล้หมดแล้วโอเคเดี๋ยวเราก็จะได้เลือกแล้ว
เนี่ยมันก็จะสุดสุดตรงโรงแรมเราพอดีเนาะ
ใช่โอเคเราเลือกกันได้แล้ว
เอาอะไรได้อะไร
เขาหอยนางรม
เขาได้แล้วอ่ะไก่
แล้วก็ส้มตำมั้งอ่ะส้มตำไปกินกับไก่
เขาได้ไก่กับ
อะไร
ข้าวไข่เจียว
เออไข่เจียวเขาอาจจะเป็นยำมาม่าอะไรเงี้ย
ก็ อ่าปะ
หลังจากขี่สกูตเตอร์ซื้อของที่ถนนคนเดินเลียบหาดปราณบุรีนะครับได้ของกินมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆพวกเราก็กลับโรงแรมแล้วก็นอนพักผ่อนกันแบบชิลๆนะครับกินของที่ซื้อมาแล้วก็หลับไปด้วยความเหนื่อยถือเป็นการพักผ่อนแบบง่ายๆสองวันหนึ่งคืนในแบบพวกเราเนาะกิจกรรมของการเที่ยวในครั้งนี้อย่างเช่นการขี่สกูตเตอร์เที่ยวเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็สนุกมากๆนะครับเพื่อนๆเราสองคนนะยังคุยกันว่าเอาไว้เดี๋ยวว่างๆเนี่ยเราจะเอาสกูตเตอร์ Ninebot ยี่สิบ เอ ของเราเนี่ยไปตั้งแคมป์มันก็น่าจะสนุกไม่น้อยเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเจ้า Ninebot F ยี่สิบ เอ นะครับ แอดไลน์ไปที่ at monowheel ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างอีกทีนะครับ แอดไลน์ไปแล้วนะครับก็ใช้โค้ดที่ชื่อว่าพวกเราไปJourneyมาเพื่อนๆก็จะได้รับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับช่องของเราเท่านั้นนะครับและถ้าเพื่อนๆสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานเจ้า Ninebot F ยี่สิบ เอ เนี่ยหรืออยากรู้เรื่องอื่นๆเกี่ยวกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับก็สามารถถามพวกเราได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะมาตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับพวกเราไปJourneyมาขอบคุณทุกการรับชมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้พวกเรานะครับเรายังมีทริปท่องเที่ยวให้เพื่อนๆดูอีกมากมายเลยครับเพื่อนๆพวกเราไปJourneyมาสวัสดีครับ